ดีค่ะ วันนี้ วันอาทิตย์นะคะ ก็วันหยุดเช่นเดิมเมื่อคืนก็โอ้โหสนุกมากนะคะ พี่สาวนี่พี่แม็ก
อร่อยสุดๆ
มานอนด้วยเมื่อคืน แล้วก็ เราก็กินข้าวเสร็จ
Good morning
เช้ามาวันนี้ แพมเพิร์สต่อนะคะ
เสริมสวย
เสริมสวยแหม
เสริมสวยให้น้องสาว
ไม่หยุดสวย
เป็นของขวัญ
Anniversary
Anniversary 1,000 ปี
1,000 ปีครบรอบวันแต่งงานของเราวันนี้
1,000 ปี
โอ้ พอดี โอ้คักหลายเด้อ
มีแห้งบ่ คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน
จ้ะ
คิดทั้งเงินทั้งทอง
ก็ได้ทั้งสอง
ให้ได้ทั้งสองอย่างเลย
<laughs> น้องได้กินพี่ก็ได้กินนะ
คือ ขอบคุณค่ะ ถ้าพี่ได้กินน้องก็ไม่ต้องกินกับพี่หรอกนะ
<laughs>
เพราะพี่แก่แล้ว ให้พี่กินคนเดียวเถอะ เพราะพี่กินใหญ่
<laughs> ท้องพี่ลำไส้ยาวบ่
ลำไส้ยาว
โอ้หลายกิโลนะ
แหม กินจนผัวกลัว
โอ้
บอกโอ้โหไซส์ไหนมั่งวะตีนเนี้ย
แต่มันกินตีนไก่แล้วมันไม่เจ็บไม่ปวดนะ
ยัดเข้าปาก ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ปวดมัน
มันเป็นคอลลาเจนเนาะ
ใช่ กินแล้วมีแฮง
ไม่เหมือนเรากินไก่ปีกไก่อย่างเงี้ยมันจะเจ็บตามข้อเรานะ
ใช่ ตีนไก่กินแล้วมีแฮงนะหน้าตาสดชื่นแจ่มใส
ตี นไก่นี่ยิ่งกินยิ่งมันแล้วก็มีคอลลาเจนสูง
ผัวเต้นเหงือกนั่นล่ะ
<laughs> แม่ที่หลังต้มเปื่อยๆหน่อย
หัวเราะดังละ
บ่มี
น่าจะได้อยู่ใกล้ๆกันเนาะ อยู่ไกลๆกันกับสิขากันได้บาด
บ่ขาดอกบ่ยันจะติดคุก
อยู่เดี๋ยวก็จะเบื่อกันใช่ไหมอยู่ใกล้กันมากก็เดี๋ยวจะเบื่อกัน
แบบนี้ล่ะซะนะ
อย่างนี้แหละ
คิดฮอดกลับไปหากันเอา บ่ไกลดอกชั่วโมงเดียวก็
ชั่วโมงเดียวก็ถึงใช่ไหม
ไปกับกลับก็ชั่วโมงหนึ่ง แล้วเราสองคนขับรถไม่ได้ล่ะตอนแก่
คานมาหากันเลยเนาะ
คานไปขึ้นรถมา
ว่าเขาละหอ
ไอ้เฉ ย
วันทาหา นี่ ตีนไก่
ก็จะได้หิ้ว
ห้าวิคนเกติ
ขึ้นรถไฟไปอ่ะมันจะถึง กูก็ ตายแขนขาพวกซื้อที่ลากเนาะซื้อที่ลากแล้วก็ยันยัดเหมือนคนแก่เข้าไปช้อปปิ้งเนาะ
เหมือนคนแก่ โอ้โหคงจะไม่ทำหรอกนะที่ลากอ่ะแหมมันบอกอายุเหลือเกินนะที่ลาก
เอา ว่าจะซื้อมาใช้อยู่เดินไปเดินมาหิ้วก็เจ็บนะ
ใช่ไหม
ต้องซื้อบางครั้งนะ แก่อีกหน่อยยังไม่ใช่ตอนนี้ มันยังขับรถได้อยู่
เอาทาเหนียงเลยนะ เหนียงไม่ค่อยมีนะดีนะเนี่ย
มันไม่ตึงไงสิ
ก็นวดสิ นวดแบบเนี้ย นวดเนี่ย
มันก็มีที่รออีกเรื่องเนี่ย
20 นาทีแล้ว
เอาละบอกเดี๋ยวพี่จะมึน ขอบคุณค่ะ Thank you. Thank you for Mark.
My pleasure.
Look at that, everyone. Do I look beautiful?
เดี๋ยวจะทำเหมือนกัน
Bronze.
Do I look beautiful? Look at blonde.
Like bloody gold. It's the gold.
Yeah.
โอ้อ่ะ 20 เอาสัก 22 แล้วกัน เออ
22.57.
แหมหน้าทองคำ
Got it. Look at it.
Where they carrot.
Oh, what you have for breakfast?
Everything.
Everything. Banana,
Cereal, banana, and
cereal, and toast. Look at it.
fruit toast.
Wow, three course breakfast.
Mm.
Breakfast. <laughs> God, I <laughs> you been framed.
กินก็ไม่มีความสุขนะเมียก็
บ่น
แนะ
I'm neck at you, she said.
That's good.
I always.
If in that moan.
Yeah.
Yeah, good moan
Yeah.
because she worry about you.
Yeah, well, don't worry.
You make ดอก
โซเลกันตอนเช้าอากาศสดชื่นค่ะ
เออ
FC เราก็แบบนี้แหละแบบพี่แบบน้องมาอยู่ด้วยกันก็มีความสุขเนาะ
มีความสุข มีความสุขได้อยู่กับน้อง จะว่าเขามีความสุขบ่บูฮังเฮา
บอ
มีสุขอยู่คนเดียว ที่มีสุขอยู่คนเดียวที่ได้อยู่กับเขา
ก็พี่แม็กนี่แหละ แล้วก็ พี่แม็กก็จะไป จำปาดงด้วยกันเนาะ
ไปแล้วเนาะ
ไปงานองค์ปู่แล้วก็
ไปงานองค์ปู่แล้วก็ จะไปหาพี่น้อง
พี่น้องจำปาดงเนาะ
จำปาดงคิดถึงมากเลย เดี๋ยวจะไปให้ทำหมกหน่อไม้สู่กินอีก
I totally agree.
โอเค
I was say that.
แล้ว
มิสจำปาดง นะ
I do.
ไม่ค่อยจะแลด
แรดแรด บ้านจำปาดงมีแต่พี่แต่น้อง FC เนาะนั่นแหละ
คิดถึงนะคิดถึง
อย่างที่
ไม่มีความสุขอ่ะไปอยู่จำปาดงนี่
ใครไปอยู่จำปาดงบอกเลยมีความสุขนะคะ
แบบ ใช่ คือ
ดูองค์ปู่ก็ไปอยู่จำปาดงลุงพลก็ไปอยู่จำปาดงมันจะเหมือนกับพี่กับน้องแล้วตอนนี้นะ
ใช่ เห็นไหมดีเลย
เนาะ
เก่งนะนั่นสร้าง
เสร็จเรียบร้อย
หลวงปู่เสร็จนะ ใครจะว่ายังไงก็ช่าง
แรงศรัทธาก็อย่างนี้แหละมันเป็นกำลังพิเศษ
ใช่
แรงศรัทธาถ้าไม่มีก็ไม่เสร็จ
ถ้าไม่มีบุญก็ไม่
ไม่มีบุญวาสนาด้วยเนาะมนว่าเนาะเธอ
ได้ ไม่ได้ไปเห็นไม่ได้ไปเจอ
ต้องมีบุญมีบารมีอย่างพระท่านพูดนั่นแหละ
ใช่ พี่ไม่เคยเห็นเขาทำพญานาคแล้วจนลุงพลป้าแตนเขาทำพี่ถึงรู้ว่าเขาทำแบบไหน
จน ใช่ วิธีทำเขาตั้งโครงเนาะ
ใช่ พี่ดูทุก วันเลยนะตอนนั้นน่ะ
You go you went with See Mr. Pon, how you feel? Can you tell me about it? How you feel when you near Mr. Pon? What you think of him?
I felt quite humbled.
What's that mean?
It means it was an honour to be with
<laughs> Explain.
Over
him,
Oh,
it's overwhelming ก็คือ
and yeah, it was overwhelming as well because he came across as being sort of a genuine man
yeah.
เออ
with a nice sense of humour, and he's extremely focused,
Yeah.
and he loves his friends and he loves his family.
Yes.
That's the kind of man he is.
Yes.
That's it.
Thank you.
And a bit like me.
Oh,
Yes, of course.
yeah. Good. นั่นก็คือเสียงจากแฟนนะคะเขาเคย <coughs> เขาบอกตั้งแต่อยู่จำปาดงแล้วแหละว่าวันแรกที่มีความรู้สึกเข้าไปก็มีความรู้สึกอบอุ่น
มีความรู้สึกอบอุ่น อบอุ่นอบอ้อมอารีจากลุงพลป้าแตน
เห็นว่าลุงนี่รู้สึกว่ามีความอบอ้อมอารี
<coughs> อืม เออ
มี
อบอุ่นแบบ
อบอุ่นเนาะ
สบายใจที่อยู่ด้วย
มีความรู้สึกเขามี <coughs> ความเมตตาสูงแล้วก็
อืม
<coughs> เนาะนั่นแหละความรู้สึกจากแฟนเมื่อกี้บอก เห็นครั้งแรกเขาบอกเลยตั้งแต่อยู่จำปาดงแล้วเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้มีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่มีความอบอ้อมอารี มีน้ำจิตน้ำใจ เนี่ยฝรั่งเขาก็ดูออกอยู่เด้อฝรั่งก็ นั่นแหละเนาะ
เป็นคนขยันมุมานะ
<coughs> ขยันใช่
อดทน
ปีมะโรง
ภาคเพียร
ขยันแบบสร้างพาคนสร้างอะนะ
อืม
ถ้าสมมุติเราเนาะไปรู้จักคนเนี่ยถ้าเจ้าบ้านไม่ทำเนี่ยเนาะถ้าเจ้าบ้านไม่พาสร้างอย่างพวก YouTube ก็ไม่มีอะไรจะถ่ายแล้วก็
ใช่ คือไม่ใช่ว่า
เขาขยันอะ
นี่นะคือเขาทำทุกวันเขาทำไม่หยุดนะคือเขาเรียกว่าต่อเนื่องทำต่อเนื่องไม่ขาด
ทำไปเรื่อยๆต่อเนื่อง
คือไม
ไม่ขยันแป๊บๆแล้วก็หายแบบนั้นเนาะ
่ ใช่ไม่ใช่ว่า
ทำพัฒนา
ทำแล้วก็ปล่อยละเลยเขาไม่ละเลยไงเขาก็
เออ เอาให้เสร็จให้เป็น
จะ ทำ แบบทำทุกวันต่อเนื่องแล้วก็พยายามคิดไอเดียทำอันนู้นอันนี้ขึ้นไปเรื่อยๆแบบให้มันดีขึ้นไง
ต่อเนื่อง พัฒนา
ไม่ใช่ว่าจริงในนี่ความรู้สึกของพี่นะคือเขาไม่หยุดไง
อืม อืม
คือเขาก็จะทำไปเรื่อยๆไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคือเขาก็ยัง
อืม
carry on it's like go on
carry on ใช่ ใช่
don't give
ไม่มานั่ง petty sorry for yourself เนาะถึง
นะ เออ sorry for yourself just
แม้ว่า
carry on อันนี้ I give him that
อืม ก็
ไม่มานั่งโวยวาย
ไม่มานั่งใช่
มี ใช่ไอ
บางทีเรารู้สึกว่าเขา
คือ จะถูกหรือจะผิด
<coughs> อืม
มันคือมันก็ต้องมีใครสักคนน่ะแต่เรายังทำอะไรไม่ได้คืออย่าเพิ่งมาประณาม
อืม เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ พูดไปยังไงดีล่ะ คือมันเป็นความคิดของคน
นะ
ที่ความคิดของแต่ละบุคคลไง
อือฮึ
แล้วที่มาโวยวายอะไรเนี่ยมันเหตุผลเพราะอะไร
อืม
คือยังทำอะไรไม่ได้อย่าเพิ่งประณาม
อืม อกเขาอกเราเนาะ เพราะว่าเราก็ยัง
เพราะยังไงเขาก็ยังมี family.
<coughs>
If somebody
ลูกเนาะ
do that to your family,
อืม
what you do? You
That's right.
get upset and
อืม ยิ่งลูกเติบโตมา 4 ปีเขาก็เปลี่ยนนะลูกเขาก็
it's not nice. ใช่ แต่เขา cope very well นะ
cope well มากเลย เรียนหนังสือก็เก่งนะน้องน้องทั้งสองคน แล้วก็เป็นเด็กดีนะ
เวลา เวลามัน prove ไงเวลาเป็น คือเวลาน่ะ
เวลาเท่านั้นที่จะพิสูจน์เนาะ
เท่านั้นที่จะพิสูจน์ได้ แล้วก็นี่ก็เห็นกันหมดแล้วไง
ค่ะ อืม
ก็ยังจะมาอะไรอีก คือถ้าจะพูดไปก็เหมือนกับว่าอิจฉาตาร้อน
อืม
จากเขาไม่มีอะไรเลย แล้วตอนนี้เขามีทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
เขาทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
อะไรที่คนทำไม่ได้ ถ้าคนตั้งใจจะทำทำได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างจริงๆนะ
เนี่ยคนยังไปถึง the moon
เออ
คนนี่เก่งนะ
ตั้งใจตั้งใจจะทำจริงอ่ะ
ถ้าคิดจะทำอ่ะ
อืมอันนี้
คนน่ะมันมีหลายประเภทไงเห็นไหม
จ้ะใช่ใช่ อันนี้ก็
บางคนก็ โหวตควร แต่ไม่ทำอะไร นั่งกินนอนกิน
อืมรอให้สวรรค์โปรดอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ เออ โอ้ย pray to God
เออ
<laughs> ก็ God ไม่ได้ช่วยอะไรนอกจาก
มันไม่ได้เนาะ ถ้าเราไม่ลงมือทำอ่ะ
ใช่ เราต้องทำด้วยตัวเองแล้วไม่ จะให้คนอื่นมาช่วยตลอดเวลามันก็เป็นไปไม่ได้
มันก็เหมือนกันนะ เพราะแกเป็นปีมะโรงเหมือนกันลักษณะคล้ายกันมันต้องขยันมันต้องทำอยู่หยุดอยู่เฉยๆไม่เป็นอ่ะ <laughs> ไปเรื่อยๆต้องไปเรื่อยๆคนขยัน อันนี้ก็โซเลกันcoffee time in the morning นะคะทุกคนก็นั่งโซเล <laughs> มีเพื่อนคุยนะคะ แล้วก็โซเลกันเรื่อง จำปาดงนะคะ ที่ลานองค์ปู่นะคะ Thank you fan club.
Come, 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 come.
โอเค ก็อันนี้ก็พี่แม็กซ์นะคะ ก็มาโซเล กัน
How's you, Mac?
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
ขอบคุณ
คนไหนกดไลค์กดแชร์ คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน มีความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ bye
บายบาย ขอบคุณค่ะบาย
Bye.